โอ้โห จวดจวดจวดเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าพ่อ เสียงจุดไอ้
บ่ยอมให้เราแซงง่ายๆ รถไหลรถไหล
โอ้เป็นเอ้ยรถไหลครับ รถบรรทุกมันไหลลงมานะ
เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่
จังแล้ว
เส้นทางขึ้นภูเก้าหลักครับพี่น้อง ลำบากอีหลี
อ้าว
ตอนนี้รถสิบล้อเพิ่นรถไหลครับ
โอ้พี่น้องเอ๋ยตาย่านแห้งครับพี่น้อง
ถ้าคนต่างถิ่นมา บ่ชินทางนี่อันตรายอยู่เด้อพี่น้อง
เราจะไปใกล้เขาได้ ระวัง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 
รถมา
ครับนี่คือบรรยากาศครับการเดินทางครับเส้นทางโหดๆมันๆครับพี่น้อง มาหน้าฝนนี่คือซื้อเป็นตาย่านแห้งครับพี่น้องครับนี่ครับ
โอ้โหดอีหลีโหดอีหลี เดี๋ยวเราขอใส่โฟร์วินก่อนเด้อ
โดย
บ่ไหวได้อันนี้
เอาเลย นี่คือทางสุดโหดที่ เส้นทางตัดใหม่ภูเก้าหลักครับพี่น้อง
โหดบ่โหดบ่
โหดแล้ว เขาเราจะไปทางขวาไว้บ่ ได้อยู่เนาะไปได้อยู่เนาะ
โอ้โฟร์วินอันนั้นละ
สุดยอดเลยพี่น้องครับ
ปัญหา
โหดขนาด
ทางนี้ตาย่านแห้งครับพี่น้อง ยามฝนนี่คือพี่แบบ
คันไปอยู่บ้านท้ายก็คือแบบ
เหวเลยวะ
สุดยอดเป็นเหวลงไปเลย
โอ้โหนะ เอาจอดรถถ่ายรูปพี่น้องเลย โอ้โล่งแล้วครับพี่น้อง โล่งแล้วครับโล่งใจแล้วครับพี่น้องครับ
น้ำมัน
ฝนน้ำร้อนตาย่านแห้งพี่น้องเลย
เส้นทาง
ครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องเอ้ย สีสันในการเดินทางกับประสบการณ์ชีวิตครับใน การเดินทางแบบเส้นทางที่แบบโหดๆนะพี่น้อง มายามแล้งก็จะมีขี้ฝุ่นหลายแต่มาในยามฝนก็จะเป็นขี้ตมพี่น้องเอ้ย
วันนี้ถ้าฝนตกก็คือ
งานเข้าเนาะ
งานเข้า
เออครับ อากาศนี่ก็สิเย็นแฮงเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับพี่น้อง
เย็น
ภูเก้าหลักจุดชมวิวงาม
ฮอดแล้วภูเก้าหลักพี่น้องครับจุดเช็คอินกับจุดชมวิวครับจุดพักรถนะพี่น้องอากาศนี่โคตรเย็นเลยพี่น้องเอ้ยครับวิวครับพี่น้องเป็นวิวเป็นหน้าผานะ อากาศเย็นหลายครับพี่น้อง ฮอดแล้วเว้ย ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว อากาศโคตรหนาวเลยพี่น้องครับสุดยอดครับในการเดินทางครับพี่น้องครับ ทางขึ้นมาในโคตรหวาดเสียวเลยครับเมื่อกี้นะตอนที่ ไอ้ไต่เขาขึ้นมาก็จะมีโค้งขึ้นแล้วก็โค้งหักศอกจะมีขี้ฝุ่นขี้ตมนะถ้ามาถึงช่วงฝนตกนี่คือสิลำบากอย่างพี่น้อง กาแฟครับที่ยอดภูเก้าหลักครับพี่น้องครับ กาแฟที่ภูเก้าหลักครับสวยงามมาก